โห คนที่เขาเก่งภาษาเนี่ยเขาคงขยันตั้งใจมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม นี่ความขวัญวันเด็กปะเนี่ยเขาคงจะมีนิสัยที่ทำให้เรียนอะไรก็เก่งได้อะเนาะ แต่เรานี่สิ ก็อยากจะเก่งนะ แต่บางครั้งมันก็ขี้เกียจ มันก็ไม่มี motivation บ้าง ขาดแรงบันดาลใจบ้างทำไปแล้วมันก็ไม่ต่อเนื่องบ้าง มันจะเก่งได้จริงๆหรอทำได้แน่นอนค่ะ You can do this. You just have to know some practical techniques to do that. เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดู 4 วิธีที่ทำให้เรามีนิสัยแบบคนเก่งภาษากันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คะน้าไม่ได้คิดเอง แต่เราเอามาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Ta-da! Atomic Habits, one of the best-selling books on habit change and also one of my most favorite books of all time. เรามักจะคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือเปลี่ยนตัวเองให้เก่งขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นวินัยหรือเป็น motivation หรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ แต่หนังสือเล่มนี้คือหักมุมแบบหักโค้งเลยค่ะ แน่นอนว่าที่พูดมาเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่มีผล แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าการที่เราตั้งใจมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วเราจะสามารถทำมันได้อย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จได้เสมอไป You do not rise to the level of your goals. You fall to the level of your systems. Because winners and losers have the same goals. เขาบอกว่าทั้งคนที่แพ้แล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็มีเป้าหมายที่อยากจะชนะเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราทำอะไรบางอย่างได้อย่างต่อเนื่องจนเห็นผลลัพธ์ จนประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันคือ systems มันคือการสร้างระบบให้มันเอื้อต่อการทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันต่างหากแล้วจะต้องสร้าง system ยังไงให้เราทำมันได้อย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยได้ วันนี้เราเอาหนังสือมาสรุปให้ฟังค่ะ ทุกคนจะได้เอาไปใช้กับการสร้างนิสัยให้เรียนอะไรก็เก่งได้ Number one, make it obvious. ทำให้มันเห็นได้ชัดเจน ทำยังไงให้สิ่งที่เราจะต้องทำหรืออยากที่จะทำเนี่ยมันเห็นได้ง่ายๆ หรือว่าเจอได้ง่ายๆ เช่นถ้าเราอยากกิน healthy มากยิ่งขึ้น อยากสุขภาพดี อยากกินผลไม้มากขึ้น ก็ต้องเอาผลไม้เนี่ยมาวางบนโต๊ะที่เราจะสามารถเห็นมันได้ง่ายๆ หรือถ้าเราอยากจะดื่มน้ำในแต่ละวันให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีขวดน้ำที่มันอยู่ใกล้ๆเราเราเห็นเมื่อไหร่เราก็จะได้ดื่มได้ทันที ในทางกลับกันถ้าเราไม่อยากให้ตัวเองทำอะไร เราก็ต้องให้มันเห็นน้อยหน่อย เช่นถ้าเราไม่อยากมีนิสัยติดกินน้ำอัดลมกินขนมจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเอามันไปซ่อนไว้หรือไม่เอามันเข้าบ้านเลย In this book, he calls it environmental design. มันคือการจัดหรือปรับสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการสร้างนิสัยหรือพฤติกรรมที่เราอยากได้ค่ะ การฝึกภาษาก็เหมือนกันค่ะ เช่นเราลองเปลี่ยนภาษาบนโทรศัพท์มือถือ คือบังคับเลยให้ตัวเองอ่านและเห็นเป็นภาษาอังกฤษ หรือเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ที่เราเขียนบนปฏิทินเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ หรือบนโซเชียลมีเดียเราก็อาจจะ subscribe follow see first อะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษ ที่ทำให้เราเปิดแอปนั้นขึ้นมาแล้วมันก็เห็นอะไรต่างๆเป็นภาษาอังกฤษได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบ ฉันจะตั้งใจ ฉันจะต้องมี motivation มีแรงบันดาลใจ ฉันถึงจะมาเปิดดู มันเป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะสิ่งแวดล้อมของเรา Number two, make it attractive. ทำให้มันน่าดึงดูดใจ ทำยังไงให้มันน่าทำ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสิ่งนี้วันนี้ก็อยากทำพรุ่งนี้ก็ยังอยากทำอยู่ ในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำเทคนิคหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่า temptation bundling คือการที่เราเอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นนิสัยที่เราอยากจะได้ มาบวกกับสิ่งที่เราชอบหรืออยากที่จะทำอยู่แล้ว เหมือนจัดแพ็คคู่ให้มัน ถ้าเราทำสิ่งนี้นะ เราจะได้ทำไอ้สิ่งที่เราชอบไปด้วยกัน เช่น ถ้าเราอ่านหนังสือจบ 1 บทนะ เราจะให้ตัวเองเล่นเกม 10 นาที สำหรับการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ข้อดีมากๆเลยคือภาษาอังกฤษมันอยู่ในหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกเรียนรู้มันในรูปแบบไหน เราอาจจะชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง ชอบพอดแคสต์ ชอบการ์ตูน ชอบเล่นเกม ชอบนิยาย หรือเราอาจจะชอบดาราหรือคนดังคนใดคนหนึ่ง ถ้าเราชอบมันเราจะทำมันในรูปแบบที่เราไม่รู้สึกว่าโอ้ยฝืนทน เพราะฉะนั้นเทคนิคเล็ก ๆ เลยคือลองหามันในรูปแบบที่เราชอบที่จะบริโภค แทนที่เราจะต้องนั่งฝืนทนนั่งท่องหรือฟังบรรยายอะไรที่มันเกี่ยวกับหลักการภาษาอังกฤษยาวๆ ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเรียนเพื่อให้มันเก่งแต่ว่าจริงๆ แล้วเราก็ไม่ได้ชอบมันขนาดนั้น เหมือนค่อยๆ เก็บประสบการณ์อะไรที่มันดีๆ สนุกๆ เพลินๆ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ให้สมองเรามันจำได้ว่าโอ้อันนี้ก็สนุกดีนะ ครั้งหน้า ครั้งหน้าหน้า ครั้งหน้าหน้าหน้า ก็ยังอยากทำมันอีก อีกเทคนิคหนึ่งที่คะน้าคิดว่า work มากๆเลย คือการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เขาทำเรื่องนี้กันเป็นปกติ One of the most effective things you can do to build better habits is to join a culture where your desired behavior is normal behavior and you already have something in common with the group. If a behavior can get us approval, respect, and praise, we find it attractive. ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะอยากทำมันไปเองเพื่อให้เข้ากับคนในกลุ่ม หรือเป็นที่ยอมรับของคนในนั้นค่ะ เช่นถ้าเราอยากออกกำลังกายก็เอาตัวเองไปอยู่ใน community ของคนที่ชอบและให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย ถ้าเราอยากเก่งภาษาก็เอาตัวเองไปอยู่ใน community ของคนที่ตั้งใจอยากเรียนภาษาเหมือนกัน Number three, make it easy. ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย The amount of time you have been performing a habit is not as important as the number of times you have performed it. ที่สำคัญเลยมันคือความถี่หรือว่าจำนวนครั้งที่เราลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ มากกว่าระยะเวลาว่าวันนี้เราทำมันไปกี่ชั่วโมงแล้ว เขาพูดถึง the law of least effort คือโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์จะเลือกทำในสิ่งที่มันยุ่งยากน้อยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราเก็บจำนวนครั้งในการลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆได้ถี่มากที่สุดเนี่ย คือการทำให้มันเริ่มได้ง่ายที่สุดค่ะ ในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำ 2 minute rule หรือกฎ 2 นาที When you start a new habit, it should take less than 2 minutes to do. ถ้าการเรียนภาษาของเราเนี่ยมันโอ้โหยุ่งยากมาก มันต้องมีอย่างน้อย 2 ชั่วโมง มันต้องเป็นวันหยุด มันต้องเดินทางไปโรงเรียนไปสถาบัน มันต้องคุยกับคนที่เป็นแบบชาวต่างชาติเท่านั้น มันจะเริ่มในแต่ละวันได้ยากมากค่ะ ลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถทำมันใน 2 นาที แล้วก็เริ่มได้เลย เปิด YouTube หาอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษ แล้วก็เปิดคอไป 2 นาทีได้เลย หรือจะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา อัดเสียงตัวเองพูด 2 นาที หรือจะเรียก Siri เรียก Google ขึ้นมาคุยด้วย เหมือนเราเริ่มจากการมีประตูให้เราค่อยๆ เริ่มสร้างนิสัยนั้นได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มจาก 2 นาทีเป็น 10 นาที 20 นาที 30 นาที หลังจากนั้นมันก็จะยั่งยืนมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ Number 4, make it satisfying. ทำให้มันน่าพึงพอใจ เรามักจะทำพฤติกรรมเดิมซ้ำอีก ถ้าเราลงมือทำแล้วรู้สึกพึงพอใจ หรือรู้สึกเหมือนได้รางวัลอะไรบางอย่าง เราอาจจะลองทำอะไรได้สัก 1-2 ครั้ง แต่ถ้าเราทำไปแล้วมันไม่รู้สึกดี ไม่รู้สึกคุ้มค่า ไม่รู้สึกเหมือนได้รับรางวัลเนี่ย เราก็จะไม่ทำมันต่อค่ะ To get a habit to stick, you need to feel immediately successful, even if it's in a small way. เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำลังสร้างนิสัย เช่นฝึกภาษาวันละ 5 นาที หรือ 10 นาที ให้เราให้รางวัลกับตัวเองทันที เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกชนะจากการได้ลงมือทำเนี่ย เราก็อยากจะทำมันอีกซ้ำๆค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นโล่ เป็นมง หรือโอ้โหปิดซอยฉลองอะไรยิ่งใหญ่ ง่ายๆเลยแค่ yes กับตัวเอง หรืออาจจะมีเป็นเหมือนกับ to do list หรือ checklist แล้วแต่ละวันเราได้ติ๊กติ๊กว่าวันนี้ได้ฝึกภาษาแล้วนะคะ หรือเราอาจจะลองทำเป็น 10 day challenge 30 day challenge เหมือนเอาปฏิทินมาแล้วก็กาแต่ละวันว่าเราทำมันต่อเนื่องมากี่วันแล้ว ครบวันตามนี้เราก็อาจจะให้รางวัลกับตัวเองก็ได้ค่ะ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า มันก็ฟังดูเข้าท่านะ แต่โหไม่รู้จะฝึกเองยังไงอะแล้วแต่ละวันมันต้องทำอะไรบ้างอะทำคนเดียวแล้วก็กลัวว่ามันจะไปไม่ถูกกลัวว่ามันจะไม่เห็นผลเหมือนเดิมอีก อยากมาร่วมโปรแกรมเรียนและทำกิจกรรมไปด้วยกันกับฝรั่งอั่งม้อ 21 Day English Transformation Course ปีที่ 4 Intensive English Program เปิดรับสมัครแล้วจ้า เป็นคอร์สสุดฮอตที่เปิดมากี่ปีก็เต็มก่อนกำหนดทุกปี เป็นโปรแกรมการฝึกภาษาอังกฤษแบบเข้มข้นเร่งรัด ที่คะน้า plan กิจกรรมให้ตลอด 21 วัน จบปัญหาไม่รู้จะฝึกยังไง จะฟังจะดูวิดีโอจากที่ไหน จะฝึกพูดกับใครไม่มีคนคุยด้วย และจะทำยังไงให้มัน make it clear, attractive, easy and satisfying อุ้ยเหมือนเขาเขียนหนังสือมาช่วยเราโปรโมทคอร์สเลยอะ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่าเราเอาหลักการทางด้าน educational psychology แล้วก็ behavioral science เนี่ยเข้ามาในการออกแบบหลักสูตรด้วย ที่ไม่ใช่แค่คอร์สนี้เรียนเนื้อหาอะไร แต่เรียนอย่างไรให้เกิดการพัฒนาทักษะได้ง่าย ได้ผลและรวดเร็วที่สุด เราเข้าใจว่าฝึกคนเดียวมันเฉาใจ เพราะฉะนั้นมา join community ที่มีแต่คนที่อยากฝึกภาษาเก่งภาษา คอยกระตุ้นและก็ให้กำลังใจไปด้วยกัน เรียนเนื้อหา 10 บทเรียนผ่าน Facebook Live เนื้อหามากกว่า 15 ชั่วโมง ชวนกันคุย ชวนกันแชทเป็นภาษาอังกฤษผ่าน Line Daily Conversation ทุกวันเหมือนมีเพื่อนต่างชาติหลายคนเลยค่ะ และพิเศษสุดๆ หมดปัญหาไม่รู้จะพูดจะคุยกับใคร เรามี 4 group video call sessions ฝึกพูดคุยจริงกับพี่เลี้ยงทางภาษา 4 ครั้งตลอด 1 เดือน สมัครก่อน 7 มีนาคมนี้รับส่วนลดพิเศษทันที 2,000 บาท และคอร์สนี้คะน้าต้องขออนุญาตรับจำนวนจำกัดเพื่อให้ดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ต้องขออนุญาตปิดรับทันทีที่คอร์สเต็มนะคะ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ที่เราแปะไว้ให้เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกรอกใบสมัครได้เลยนะคะ And that's it for today. Bye. ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!